Zombie Apocalypse.
เอาละครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนาย Pop Xman กับเกมที่ทุกคนก็รู้ว่าคือเกมอะไรนะครับ Jurassic World The Game วู้ฮู้ <laughs> ก็กลับกันเข้ามาแล้วนะครับ ในช่วงเวลาเย็นๆมืดๆแห่งนี้นะก็วันนี้พี่ก็ไม่มีเวลาเลยนะครับ ก็ไปที่โรงพยาบาลมานะครับ หมอนัดนะครับผม ก็เพิ่งจะได้กลับมาเล่นนะก็เป็นที่แน่ชัดแล้วนะครับสำหรับลีกในสัปดาห์นี้นะ ก็ GM ก็ได้ปล่อยภาพมาเมื่อตอนสักประมาณเที่ยงคืนได้นะครับ <laughs> เรียกว่าทำแฟนๆ แล้วก็หลายๆ คนเรียกว่าหงายเงิบกันเลยทีเดียวนะครับ กับ ตัวที่จะเข้ามาในสัปดาห์นี้นะครับ จากที่ทุกคนตั้งความหวังไว้นะครับ แล้วก็เดากันว่าจะเป็นอัลลอซอรัส Gen 2นะ ก็ได้ ยังไงอะต้องเรียกพูดว่าไงอะคือว่ามันไม่ใช่นะครับ <laughs> ซึ่งแบบว่าจากเหตุการณ์เนี้ยคือว่าภาพ ตรงด้านหัวของไดโนเสาร์อะมันไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ก็สรุปเลยนะ ตัวที่จะเข้ามาในลีกก็คือ cryolophosaurus นะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมก็ยังไม่มีนะ แต่จะเป็นตัวไหนก็แล้วแต่นะครับ ก็พร้อมที่จะระเบิดศึกทุกเมื่ออยู่แล้วแหละแต่ว่าก็อยากได้เอาลอ Gen 2อ่ะ <laughs> ยังไม่เข้านะครับ โอเค ก็ดีไปนะเดี๋ยวผมก็จะให้ดูนะว่า cryolophosaurus เนี่ยมันหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ เจอแล้วนะครับผมหน้าตาของมันก็เป็นอย่างนี้นะครับ cryolophosaurus นะครับ <laughs> ก็คล้ายๆบานแฉ่งนะครับอาจจะตัวใหญ่ฝ่านะครับ ก็ เห็นไหมท่ายืนก็คนละท่ากับที่ถ่ายใน ภาพเงาเลยนะครับผม <laughs> บ้าชิบหายเลยนะครับ โอเค ไม่เห็นกระบังบน ยังไงอ่ะไม่เห็นกระบังตรงเหนือคิ้วมันนะ เพราะว่า ภาพมันไม่ชัดเท่าไหร่ไงตรงส่วนหัวนะครับ โอเคเราก็รู้แล้วนะว่าคือตัวนี้นะครับก็จะตีระเบิดศึกแย่งชิงกันในวันศุกร์นี้นะ ทุกคนก็อย่าลืมเข้าไปตีกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลงเป็นภาพหน้าปกเอาไว้ให้นะครับ จะได้แบบว่ารู้สึกเจ็บใจกันเหมือนพี่ๆกำลังเจ็บใจอยู่ <laughs> ให้มันได้อย่างนี้สิอ่ะ ก็คงถึงเวลาแล้วนะครับ ที่ผมจะต้องตีแพ็คนี้นะครับ เป็นแพ็คที่ทุกคนรอคอยให้ผมตีนะครับ <laughs> เพราะ คงจะมีผมเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับ ที่จะตีได้นะในช่วงเวลานี้นะครับเหลือแค่4ชั่วโมงกับ33นาทีนะทำไมถามว่าคงมีแต่ผมและคนส่วนน้อยเท่านั้นที่จะสามารถตีได้นะครับ เพราะว่าเราจะต้องใช้อิชิตันถึง3ตัวนะครับผม ซึ่งของผมนี่ก็มี2ตัวแล้วนะ ตัวที่3นี้ก็ยังขาดอีกเยอะเลยนะครับ ซึ่งผมจะไม่รอใดๆแล้วนะครับ ผมจะซื้อออกทันทีเลยนะครับจัดกันไปนะครับ ตัวที่1นะครับ ซึม <laughs> แล้วจะเกลือไหมอยากจะรู้เหมือนกัน ซัมมา อัพซะอย่างไวตึ๊ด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 เข้าเครื่องบด <laughs> เข้าเครื่องบดนะโอเค ทีเดียวแหมมันต้องทีเดียวมั้งแหละโอเค ออกมาแล้วนะครับซึม ซัม <laughs> ตึ๊ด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 กินอาหารซะแล้วก็เข้าเครื่องบดอีกที ซื้อนั่นไงเอาแล้วไงเริ่มจะเล่นเราเขาให้แล้วนะครับ <laughs> เอ้ยมันได้อย่างงี้สิเอาอีกทีหนึ่งโอ้ยตายอย่างงี้อีก8ทีก็ไม่สำเร็จ <laughs> เอ้ย เสียอะไรให้มันเสียน้อยๆเนอะ3ทีแล้วอ่ะคิดดู มา จะเสียเท่าไหร่ฉันก็ไม่กลัวทั้งนั้นอ๋อ4ทีแล้วอ่ะ <laughs> เอ้ยแล้วมันจะคุ้มไหมอาการนี้นะครับแต่ไม่เป็นไรเพื่อคนดูนะครับ5ทีนะครับทั้งหมดนะครับ <laughs> 8 5 40ตรงนี้ก็โดนไป400แล้วนะครับโอเคอซัม มา ตึ๊ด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 ก็ยังขาดอีก4ตัวนะครับผม <laughs> มาเลย4ตรง4ตัวอะไรเจ็ดไม่สนทั้งนั้นอ่ะมาออกมา ซึม ออกมา <laughs> อิชิตันก็ปรากฏกายขึ้นมาอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็เลี้ยงอาหารเข้าไป แล้วก็ market เลยซื้อออกทันที แล้วก็เอาตัวนี้ออกก่อนซึม ซึม นานออกมาอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ <laughs> หมดแบบยับยับ ยับยับเลยทีเดียวขาดอีก2ตัวนะครับ แล้วก็ ทำอย่างนี้นะครับแล้วก็เอาออก <laughs> มาวัดใจกันตัวสุดท้ายนะครับ ซัม <laughs> ออกมาแล้วสินะ ในที่สุดก็ครบแล้วสินะ อันนี้ก็เหลือผสมกันนะครับซัมทำให้เป็นเลเวล40เท่านั้นนะครับฟื้อโอ้โห <laughs> ยืดเยื้อจะจัดอ่ะโอเค ซึม นาน <laughs> ไอ้มันได้อย่างเงี้ยสิอิชิตันตัวที่3ของฉัน ซึมโอ้โห3ทีก็ไปแล้ว <laughs> อ่ะทีที่4นะครับซึม บอ ทีที่5นะครับดูซิจะได้ไหม อ๋อมันต้องได้แล้วอ่ะ <laughs> โอเคตัวนี้ก็ตก5ทีเหมือนตัวนั้นเลยนะครับขึ้นที่จะขึ้นเลเวล30นะครับมา ทีสุดท้ายแล้วนะครับ เฮ้ยจริงๆเราเก็บไปเป็นกำลังรบก่อนก็ได้ว่ะเราไม่น่ารีบอัพหมดเลย <laughs> ผมลืมไปเลยเอาได้ 8,000 ฝ่าแล้วนะครับโอเค <laughs> ตรงนี้ผมก็ใกล้แล้วนะครับ ที่จะได้นะตึนคนอื่นเขาได้ไปนานแล้วอ่ะเราเพิ่งใกล้นะครับ <laughs> ไอ้มันได้อย่างนี้สิแต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมก็ซื้อออกอีกเช่นเคยนะครับตรงนี้ก็เหลือแค่ 2,000 แล้วนะครับโอ้สบาย <laughs> ขอตรงนี้หน่อย ไหนๆก็เสียไปเยอะแล้วขอเก็บมั่งดีฝ่านะครับ มาลุยศึกนี้กันเลยดีฝ่านะครับโหผมลืมไปผมก็โวซะเต็มที่เลยทีเดียว <laughs> โวแล้วโวเล่านะครับอ่ะมี32ตัวนะครับลุยกันเลยดีฝ่า แค่นี้ก็ไหวแล้วนะครับลุย <laughs> แล้วก็ดันไปโวโหไม่ได้เก็บไว้ใช้ก่อนลืมไปเลยนะครับเอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะครับเลยต้องซื้อออกตรงนี้อีกนะครับมาลุย <laughs> มาเลยมันบังคับอะเอามา2ตัวก็ไม่ได้ด้วยอะโอ้โหบ้าที่สุดเลยนะครับ โจมตีไปเลย เรามันแข็งแกร่งขอเบาเสียงหน่อยนะนี่นะ <laughs> แกจะสู้อิชิตันของฉันได้ยังไงล่ะ ใส่เข้ามาได้เลยครับโคสุกัส ไม่ใส่ว่าเปลี่ยนตัวนะครับโอเคตัวนี้เลือดน้อยหน่อยนะ459นะครับ ไม่กล้าใส่โจมตีอย่างเดียวอ่ะ <laughs> ไม่สนใดๆทั้งนั้นนี่นะตายไปหนึ่งนะครับคูลาไปแล้วนะครับคูลาตัวที่2นะครับมาเลยคูลาสุคัต ฉันไม่กลัวแกอยู่แล้วแกรีบหลีกทางไปอยู่เนี่ย ฉันจะต้องไปเอาการ์ดอะไรวะเนี่ย <laughs> ก็ยังไม่รู้เลยว่าการ์ดอะไรนะเนี่ยตายซะอย่าอยู่เลย ยังไม่ตายยังอยู่ได้ เฮ้ยมันมี stack แล้วว่ามันล้มเราได้แล้วนะเนี่ยชิบหายแล้วถ้ามันโจมตี4มีสิทธิ์ล้มผมได้เลยนะเนี่ยเอ้า ไม่โจมตีทั้งนั้นอ่ะไม่สนนะผมโจมตีอย่างเดียวอะ <laughs> เอาให้ตายนี่นะเรียบร้อย มาเลย เหลือแกตัวเดียวแล้วสินะกุลาจัง หลีกทางไปอยู่นี่คาโปดิไม่ใช่กุลาจังโดนไป5เลยนะครับตายอย่างแน่นอนไม่ตายวะ <laughs> ทำได้แค่นี้เองเหรอตายซะเถอะยังอยู่เลย บอกแล้วให้หลีกทางไปนี่นะเรียบร้อย <laughs> พี่ตันก็ชนะไปแล้วนะครับ แย่เลยดันเอาไปโวซะหมดเลยนะครับลืมไปเลยดีกว่า <laughs> เลยต้องซื้อออกตรงนี้อีกโอ้โหบ้าที่สุดเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยว ยังไงก็ต้องซื้อออกหมดอยู่แล้วล่ะซื้อออกนะครับซื้อออกซื้อออก <laughs> ซื้อออกแบบจัดๆอ่ะเอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะครับลุย ยังไงก็คงไม่เกิน 5,000 นะผมเดา <laughs> แค่เดาไว้เฉยๆยังไงก็ไม่เกิน 5,000 ใจเย็นๆไว้ก่อนเรา300มันมี2เราไม่ตายนะเก็บไว้1ก่อน พร้อมท้าชนท้าบวกอยู่แล้วมาเลยแต่นายคิดว่าแน่จริงแล้วก็ <laughs> อันแน่ ป้องกัน1แล้วเหลือไว้2นะครับ นานป้องกัน2กลัวเหมือนกันนะสิ <laughs> กลัวเหมือนกันนะสิต่างคนต่างกู นะ <laughs> ต่างคนต่างกลัวแต่ว่า ผมรู้สึกว่าจะกลัวเยอะฝ่านะถ้าผมแพ้นี่ผมต้องซื้อออกอีกนะโจมตี1โจมตี2ก็พอแล้วเราเก็บไว้3นะครับ อันแน่เรียบร้อยแข็งแกร่งอย่างเราต้องทำได้โอเค มาแล้วนะสโคสุคานะครับ ชิบหายแล้ว <laughs> โอ้ยแต่มันไม่มีมันมีแค่3นะ จมไม่โจมตีนะครับโอเคผมจะหยอกมันเล่นไปเรื่อยๆโจมตี1 2 3 4นะครับแล้วก็เหลือไว้3อันน่าตายซะงั้นอ่ะโอ้โหแข็งแกร่งจัดๆอิชิตันตัวนี้ มาเลย แต่ผมตายแน่เลยสภาพนี้นะมันมี6เลยนะมา เมทิโอชิคัตนะครับ โอ้ยโจมตี5ตายสิครับสภาพนี้ โหต้องเอามาแบบ เอามาไม่คุ้มเลย <laughs> โอ้ทีแรกไปโวซะเยอะนะครับลืมไปเลยทีเดียวว่ามันไล่ตั้งแต่เวล10ขึ้นไปนะครับ10แล้วก็20แล้วก็30แล้วก็40นะครับโอ้ยบ้าจริงๆ แต่ก็ปราบไปได้อย่างง่ายดายถ้าไม่โวก็ปราบยากหน่อยนะถ้าเอากันจริงๆนะครับ ซึมมาแล้ว45เลยนะครับอ่ะมายกต่อไปนะครับ เอาเป็นตัวไหนไปดี อุ้ยไม่ได้ว่ามันแข็งแกร่งเหมือนกันนะเนี่ยดูจากอาการนะครับผมก็จะเอาเป็นตัว ไหวหน้าไหวสู้ได้สู้ได้อะโถ่เอ้ยเรา ซื้อออกซื้อออกแล้วก็ซื้อออก <laughs> ซื้อออกอย่างเดียวอ่ะนี่ตัวนี้ตัวนี้โอเค ไหวนะสู้ได้เลย ถ้าไม่ได้เดี๋ยวมาซื้อออกอีก <laughs> ซื้อออกแบบจัดๆอ่ะ มันมี2 4โอ้ยังล้มเราไม่ได้นะมาเลย แค่เดาเฉยๆนะ <laughs> มาเลยบาเกเลียนฉันไม่กลัวแกอยู่แล้ว ฉันมาสู้เพื่อเอาแก มาเป็นของฉัน แล้วมันจะคุ้มไหม <laughs> การ์ดทองใบเดียวอ่ะโอ้โหการ์ดทองวิบวับใบเดียวหมดต้องเกือบ 5,000 นะ มาเลยใส่เข้ามาได้ไม่กล้าโจมนะครับต่างคนต่างไม่กล้าโจมนะครับ stack ผมครบแล้วนะครับอ่ะป้องกัน1ไว้ก่อน <laughs> แกจะทำอะไรฉันได้มี5นะครับโอเคมันคงต้องใส่แล้วแหละบอทนะครับตามสไตล์บอทมี5มันต้องโจมตีแล้วนะครับโจมตี5ผมไปแล้วนะครับเอื้อเรียบร้อย ไปอย่างรุนแรงเลยว่ะอิชิตัน มันได้อย่างนี้สิ มา ตัวเล็กกว่าแต่จะล้มให้หมดนี่แหละโจมตี1โจมตี2โจมตี3นะป้องกัน1แล้วก็เหลือไว้เพื่อน4เลยนะครับมาตายซะอย่าอยู่เลยนี่นะบังอาจนัก กระเด็นก็ไปแล้วกลายมาเป็นการ์ดที่ฉัน ว่าจะเปิดได้เกลือแน่ๆเลย <laughs> แต่ก็ทำให้น้อง FC ดูไงว่ามันจะเกลือหรือไม่นะมันจะเป็นยังไงนะ ป้องกันไหมป้องกันหรือโจมตีป้องกัน5ดีกว่าป้องกัน5แล้วเหลือไว้3นะครับ นานมันมี6นะครับผม <laughs> ดักทางถูกนะมาเลย ใส่เข้ามา อันหน้าโจมตี6นะครับ ตะกี้ถ้าเราโจมตีผมกะโจมตี5ก็ล้มได้นะครับ แต่ว่า เราตายชัวร์ <laughs> โจมตี1โจมตี2โจมตี3ตะกี้มันโจมตีเรา6ใช่ไหมโจมตี3พอแล้วนะครับแล้วเก็บไว้เพื่อนนะครับอย่างนี้จะเจ๋วฝ่านะครับ <laughs> ไม่นะเพราะไม่ต้องลุ้นตัวสุดท้ายนะเพราะว่าตัวสุดท้ายมันต้องโจมตีเราอย่างโอ้โจมตีเยอะเลยล่ะถึงจะล้มเราได้นะครับเพราะว่าในความคิดของบอทเราต้องป้องกันอยู่แล้วนะครับแต่เราไม่ป้องกันใดๆทั้งนั้น โอเคเรียบร้อย <laughs> อย่างนี้แหละแกเสร็จฉัน มาในร่างสมบูรณ์แบบตายซะเถอะสโคสุขัส เลเวล40อย่างฉันจะไม่แพ้แก30ได้ไงนี่แน่ การ์ดทองเหมือนกันนะครับ Legendary ระดับ1นะครับโอเค ตื่นมาสุดท้ายแล้วนะครับต้องใช้เลเวล43ตัวนะครับ มาเข้าเครื่องซะโดยดี <laughs> มาเข้าเครื่องซะโดยดีอิชิตันมาทีสุดท้ายแล้วนะครับโอ้โหก็ยังเสียจะจัดไม่เลิก <laughs> ให้มันได้อย่างนี้สิครับมาซึมดืดโอ้ย2ทีแล้วอะ ตายแล้วตายแล้ว3ที <laughs> สภาพนี้นะครับ แกล้งกันจะจัดเลยนะครับเอา4ทีแล้วนะครับ <laughs> แต่ส่วนมากมันจะ5ทีนะครับ ส่วนมากมันจะไม่มักไม่เกินนี้5ทีแล้วอะ <laughs> มักจะไม่เกินนี้5ทีก็ไปแล้วนะครับในมันได้อย่างนี้อ้าว6ทีนะครับ ซ้ำออกมาแล้ว <laughs> ให้มันได้อย่างไง เลย ครบแล้วสามประสานในแดนกลาง <laughs> มาลุยกันดีฝ่านะครับ เอ้ยเดี๋ยวฟักตัวหน่อยดีกว่าไหนๆก็ไหนๆนะ เฮ้ยของผมภารกิจเดี๋ยวต้องฟักนก1ตัวนะครับผมก็ เพเลซอร์อยู่ไหนวะ เดี๋ยวก่อนที่จะฟักนกฟักเบต้า1ตัวนะครับแล้วก็ฟักเฮ้ยเรามีเพเลซอร์แล้วนี่หว่า1ตัวนะครับแล้วก็ เอาโคลัมโบแล้วกันโอเค เรียบร้อยปะเราไปลุยกันดีฝ่านะครับ มา <laughs> จากสถานการณ์นี้นะครับโอ้โห ฝั่งนู้นจัดเต็มเลยอ่ะ <laughs> แต่ว่าก็ไม่กลัวเท่าไหร่นะครับโอเคเท่านั้นแหละมาสามประสานในแดนกลาง มาลุยกันดูซิว่าผมจะล้มฝ่ายตรงข้ามได้หรือไม่นะครับ ถึงเลือดจะเยอะกว่าผมนิดหน่อยก็ตามนะครับ มีคุลาจันด้วยอ่ะให้มันได้อย่างนี้สิโอ้เลือดมันเยอะกว่าเราหมดเลยอ่ะ <laughs> ตัวสุดท้าย damage เยอะกว่าเรา3นะครับ ถ้าเราโดนตายไหมไม่ตายนะครับอ่ะเก็บ stack เอาไว้นะครับ <laughs> มาเลยคูลาซูคัส gen 2โจมตี1เอ้ยผมยังอยู่ได้สบายๆนะครับ ป้องกัน1ป้องกัน2เหลือ1มันป้องกัน1แน่ๆอ้าวเฮ้ยเหมือนจะรู้อ่ะ <laughs> เฮ้ยมันได้อย่างงี้สินี่มันแบบว่า เรียก หักเหลี่ยมเฉือนคมจะจานอ่ะ มันมี3ใช่ไหมผมก็จะ ตาหน้ามันมี3แต่ตอนนี้มันไม่มี stack แล้วว่าโค่นมันเลยดีกว่ามั้ยโจมตี1โจมตี2โจมตี3เหลือไว้เพื่อน1นะครับอันน่ะโค่นได้สบายๆนี่นะ เพราะว่าค่าพลังของเราไม่ต่างจากมันเท่าไหร่นะครับ ให้มันได้อย่างนี้นี่มันต้องโจมตีเรา2เหลือ1นะครับเฮ้ยมันต้องโจมตีเรา3เลยเพราะว่าเรามี stack เหลือ1นะครับโอเค ได้เปรียบสุดๆการ์ดนี้ต้องเป็นของฉันอย่างแน่นอน <laughs> ให้มันได้อย่างงี้สิ โจมตี1โจมตี2โจมตี3สบายแล้วเหลือให้เพื่อน2นะครับโอเค ตายซะนี่นะ ตอนนี้ถ้าเกิดว่ามีเสียงอะไรดังคืนนี่ไม่ต้องสงสัยนะครับที่บ้านผมฝนกำลังตกอย่างรุนแรงเลยนะครับแล้วก็ ฟ้าร้องด้วยอีกแล้วอีกเช่นเคยนะบ้านผมอยู่ใกล้ทะเลนะครับดังนั้นการที่ฟ้าจะร้องก็ไม่แปลกนะ <laughs> ให้มันได้อย่างงี้สิบ้าที่สุดตายซะอย่าอยู่เลย เงียบแล้วส่งการ์ดมาให้ฉันไม่นะ โอ้โหชนะแล้วสะใจสุดๆ <laughs> ตัวเดียวนะเนี่ยโอเคก็ได้การ์ดแล้วนะครับPower Amphibious นะAmphibious นะ Amphibious นั่นแหละถูกแล้วอ่ะมาเปิดกันนะว่าผมจะเกลือหรือเปล่านะครับปัด ได้การ์ดเงินเลย ให้มันได้อย่างนี้ <laughs> เอ้ยแต่ก็ได้ลุ้นนะครับโอ้โหได้พี่คาโปซูคาร์ดนะครับผม <laughs> อ่ะโอ้โหได้ JW 300นะโอเค <laughs> อ่ะก็อย่าไปทำตามผมนะครับถ้ามีแพ็คอย่างนี้แล้วเกิดว่าเราคิดว่าเราจะเสียเยอะเป็นแบงค์แบงค์เขียวเป็นเท่านู้นพันเท่านี้พันข้ามไม่ได้ข้ามไปเลยนะเพราะว่าจะมีแพ็คที่ดีกว่านี้มาอย่างแน่นอนนะครับ <laughs> อ่ะแต่ว่าผมก็ทำเป็นตัวอย่างให้ดูไง จะได้รู้กันนะว่าข้างเราจะเกลือไหมโอกาสที่เราจะได้การ์ดจะอะไรเนี่ยมันมีไหมนะอย่าไปทำเลียนแบบพี่นะก็จะหมดแบงค์เขียวได้ง่ายๆนะก็สรุปเลยพี่ก็ขาดทุนไป 4,000 เดี๋ยว 4,000 กับ 300นะครับโอเค ก็ถือเป็นวิทยาทานนะอย่าลืมนะลีกนะในสัปดาห์นี้นะcryolophosaurus นะครับผม เดี๋ยวผมจะลงเป็นภาพหน้าปกเอาไว้ให้ก็แล้วกันนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักนะหรือว่า คิดว่าเป็นไอ้นั่น gen 2เหมือนที่พี่คิดเอาลอซอรัสนะครับหงายเงิบไปแล้วนะครับพี่ก็หงายเงิบเหมือนกันนะ <laughs> แปลว่ายังไม่เข้านะแต่ผมพี่เห็นแล้วนะโมเดลของมันนะ แต่ว่ายังไม่เข้าในตอนนี้นะอ่ะพอดีฝากนะครับถ้ามีใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งด้วยทุกคนส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดาอยากเล่นอยู่ <laughs> เกลือ <laughs> ไปละไฟ